เปิดตัวกับเจ้าคุณปู่โอ้โหนี่ครับเทอร์โบอินเตอร์ซะด้วยครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอโชคชัยครับ เสียนี่บ้านอะไรครับ
โนนปอแดงครับ
โนนปอแดง
ครับผม
โนนปอแดงครับผม มางานบุญนะครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ โอ้นี่รถนำขบวนเลยครับเนี่ย โอ้หม้อใหญ่ นี่ โอ้วิ่งอยู่โซนน่าอยู่โซนนี้แหละโซนปักธงชัย นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ ขบวนยาวพอสมควรพี่ร็อก งานนี้มีแต่หิน นี่ครับ สองร้อยสิบ อันนี้ข้อเกษตรก็ค่อนข้างเยอะนะครับโซนโชคชัยนะครับ หินล้วนๆครับเขาน่าจะเอามาปู สนามฟุตบอลหรือเปล่านะครับ เอ๊ะเป็นหินอะไรเนี่ย หินเล็กๆนี่หินเกล็ดเล็กๆนะครับ โอ้พี่ร็อก โอ้คันนี้ทำสีมาใหม่ โอ้ ท่อ หินล้วนๆครับ โอ้พี่ร็อก แถวนี้ใกล้โรงโม่อยู่ครับ หินหาไม่ยาก โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ทำอะไรกันตรงนี้นี่
กินน้ำท่อมครับ
ฮะ
น้ำท่อมสมุนไพร
กินท่อม
ครับเอาจะเกี่ยวไหมครับ
โอ้ <laughs> จะแก้วเหรอ
เอาเกี่ยวไหมครับ
เอาเอามาครับ โอ้ ไหนเนี่ย มาเย็นเลย
กินได้ครับ
ฮะ
กินได้ปันเจี๊ยบ
วิดีโออ่ะ
เขาเขาไปเทตรงไหนนี่
ในโรงเรียนนะครับสนาม
อะไรอะไรฮะในโรงเรียนนั่นนะ
ครับ
โอ้อันนี้มาจากไหนกันเนี่ย
นี่ในบ้านเนี่ยครับบ้านเดียวกันเนี่ย
โอ้บ้านนี้เลย
ครับ
โนนปอแดงเนี่ยนะ โอ้ ไอเส้นนี้มันทะลุไปไหนนี่
ถ้าลูกไปคนรีได้ครับ
ออกไปคอนบุรีได้
ใช่ครับ
อ๋อ เขาเอาแต่หินบ่งานนี้
ครับได้ยินเลย
ครับ
โอ้เลย
อ๋อตอนนี้เขาขึ้นหินอยู่โรงโม่อยู่
ใช่ครับ
อ๋อ
มัน
หลายกันช่างช่า
มัน มีปัญหาหาสิบคันเหรอครับ
ห้าสิบ
กับหมอถึงเลยตอนไปใส่
ประมาณ อ๋อ
เหลือเยอะอยู่รถตักมันตักคันเดียวมันช้า
ก็คือทยอยมา
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวไปดูก่อน พาพารีวิวได้ไหมครับ <laughs> นู่นยาวไปถึงนู่นนู่นนะ โอ้ นี่ เอ็น พี อาร์ หล่อๆเลยครับคันนี้ บะมีเนียม ไม่ยาวนะคันนี้ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ถังน้ำมันเลด อ๋อคือรถยังมาไม่หมดเลยนะครับรถอยู่ที่โรงโม่อยู่ครับ ยางใหญ่ อืม ผมเห็นติ๊กเกอร์นี้เยอะมากเลยนะเนี่ยอู่ช่างต้นเนี่ย เดี๋ยวพาไปชม สิบล้อคันนั้นครับสามหก สวัสดีครับ โอ้ รถสวยมาก อูต่อเสริมชัย เอ๊ะคันนี้ว่าที่งานวันนั้นน่ะ ที่เบิ้ลในงานในวัดไอ้ไอ้บ้านอะไรนะโรงเรียนบ้านอะไรนะ อีโรงเรียน ผมจำไม่ได้โรงเรียนอะไรนะ
ไปนู่นไปสุดนู่น
คันนี้เลย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไหนดอกเพิ่งมานี่แหละ
อ๋อเพิ่งมาเหรอ นี่ ต้นท่อซิ่ง อู้สวยอู่ต่อเสริมชัย อู่เสียต้น คันนี้มันเพิ่งไปต่อใหม่เด้นี่คันนี้ สวยจัดสวยจัด อึ๊บ ต่อเสริมชัย สวยงามมาก ดูครับรถใหม่ดินี่ไปต่อใหม่นะนี่ อูดังงอนไก่นะครับ ไปพาไปดูข้างหลังกัน เดก้า นี่คันนี้ครับ โอ้โห ปกติคันนี้นี่ผมเคยเห็นอยู่นะ ปกติบังฝุ่นใหญ่นะครับแต่ถอดออกหมดแล้ว สีสวยมาก อะไรนี่ ยามา ระวุ่นใช่ไหม ยามา ระอะไรวะ ใครอ่านออกมั่ง เลดสวยงามเลยครับ อู้ดูท่อ ตอนเทน่าจะมันเลยนะครับโอ้อูตอเสริมชัยด้วยนะ อูช่างต้น บังฝุ่นเกลี้ยงเลยคันนี้ อะไร ใช่รามเกียรติ์ไหม เอ้ยไม่ใช่ โอ้ หม้อใหญ่ฝั่งนี้หม้อใหญ่ พ่วงก็มาครับ โอ้ไม่ใช่พ่วงครับ <laughs> แม่เดียวแม่เดียว
นี่นี่มาแต่ค่ายไหนนี่
ฮะ ครับ
มาแต่ค่ายไหน
ค่ายไหน
นี่นะมาแต่ค่ายไหน
ดินด่วนครับดินด่วนใช่
ดินด่วนเออไว้นู่นนู่นไว้สุด
ไหนนี่อะไรรถลายลายเนี่ยรถใครเนี่ยไอ้หลงนี่นี่เนาะ
นี่ สมหวังพาณิชย์
ฮะ ไอ้หลงนี่โว้
ไอ้หลง หลงเทอร์โบ
ดูหม้อ นี่นะ
เออ
เขาวิ่งงานอยู่ไหนกัน
เขาวิ่งอยู่นี่แหละนี่เขาฆ่าข้าว
อ๋อรถลงสี
รถลงสี เออ
โอ้ดูท่อดิ
มามาเอามาไอ้สุด
ฮะ
นี่นี่มานี่คันหลังนี่
โอ้ ทีเด็ดเลยคันนี้ คันนี้ใช่ไหม <laughs> นึกว่าคันนี้โอ้จีก้าก็มาครับเลย โอ้สีอะไรวะสีเหลือบด้วยนี่ สีเหลือบ อูสอสมบัติ เนี่ยคันนี้เหรอ โอ้ไปไหนแล้วนั่นน่ะ จะไปไหนอ่ะ อันนี้มันแคนเตอร์ใช่ไหม
ไปข้างใน
ไปข้างหน้า จะไปเทเลยเหรอ
ไปเขาซอกนั่นน่ะ
อ๋อ ไปไปด้วยได้ไหม โอ้รถเริ่มมาแล้วนะ ไปไปไป เดี๋ยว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  วัว มา นี่เพิ่งมานะครับ ตามกันมาแล้วครับ โอ้ รถน่าจะมาประมาณห้าสิบคันนะครับเห็นว่ามาประมาณห้าสิบคัน วันนี้ตอนเดียวด้วยนี่ โอ้วิ่งงานอยู่ไหนกันเนาะเนี่ยโอ้ดูใส่มา หน้ายักษ์ สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ใส่หินมาจากไหนนี่
โลโม่ครับ
ลงโม่
ครับ
อีกเยอะไหมรถมาอีกเยอะไหม
ครับ
โอ้เขาใส่หินอยู่เหรอ
อะไรครับ
เขาใส่หินอยู่โรงโม่อยู่
ใช่ครับ
โอ้ ว้า ใส่มากี่ตันนี่
สิบครับ
สิบตัน อันนี้เราต้องซื้อมาไหมหรือว่าเขาบริจาคมา
บริจาค
อ๋อเราเอารถไปใส่ได้เลย โอ้ นี่ครับโอ้โหสิบตัน เต็มคาราเบลเลยครับ อันนี้จิก้าหล่อมากเลยครับสีเหลือบสวยงามเลยครับ โอ้มันเป็นเป็นแผ่นมีเนียมกว้างๆเลยเนี่ย จิก้า อู้นาซาไปหมดแล้วต้องเปลี่ยนใหม่แล้วแหละ โอเคเดี๋ยวไป ดูข้างหน้ากัน โอ้มีนางรำด้วย ท่อโหด หลงเทอร์โบ หก วี สิบหก น่าจะสองยี่ครับ อันนี้จะเป็นฝาประมาณนี้นะครับเอ้ย เนี่ยแต่นั้น ว่างนะอันนี้ แล้วแต่เลือกใช้มั้งเนี่ย โอ้หอนเถอะ โอ้โห ครับ รถกำลังมาป่ะ
รถเอใส่หินน้ำรอคิวงานไงยังอยู่เป็น สี่สิบห้าสิบคันเนี่ย
โอ้
ที่อยู่โรงโม่น่ะมันรอหินน่ะรอตักกันเนี่ยน่ะก็ไปไปกันแต่เช้าเนี่ย
อ๋อ อันนี้เอาไปต่ออู่ช่างต้นมาเนาะ
ใช่ใช่
เพิ่งต่อมาเหรอ
เพิ่งต่อมาได้สักสองเดือน
เนี่ยนะ
เพิ่งเพิ่งจะใส่ หินใส่เขาได้อยู่นี่แหละเที่ยวต้องเที่ยวอยู่เลยนี่
หมดเท่าไหร่คันนี้
สามเกือบเกือบสี่แหละ ครับ
เนี่ยเฉพาะข้างหลังเนี่ยนะ
ใช่เอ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 าเอาเอาไปแต่หัวก็สี่นะ
เอาเอาไปแต่หัวกระซีนะ
ใช่ใช่ใช่
หมดเท่าไหร่นะ
สามสามแปดสามเก้าแหละตีไปสามสามแปดกว่า
โอ้สามแปดกว่า
ใช่ใช่ เกือบเกือบสามเก้า
ใส่ได้กี่ตันนี่
ไอ้ถ้าถ้าใส่มันมันเต็มเต็มรถมันอาจได้สิบสองสิบสามตันได้อยู่
เต็มรถนี่นะ
ใช่ใช่
โอ้โหโอ้โห โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้ารถซิ่ง โอ้ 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 ไอ้ครับฟังเสียงหน่อยครับ โอ้โห ช่วงล่างไม่ธรรมดาครับเลย โอ้เอาไป เบิร์ดยางหน่อยเบิร์ดยางหน่อย
ยังยังพี่
โอ้ ใส่นี่เห็นเห็นเนื้อเลยใช่ไหม สิบสามตันป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าว่าใส่มันน่ะได้อยู่ใส่หินใส่โมเดลใส่ไม่ได้แต่มันตามน้ำหนักมัน
อืม สวัสดีครับ ผมขับมาเองเลยเหรอ อ๋อ นึกว่ากลับมาเอง เดี๋ยวเรารอชมที่เทนะครับที่เทนี่โหด เพราะว่าสนามฟุตบอลตรงนั้นนี่โอ้โหน้ำ
พูดครับ
น้ำเต็มเลยฮะครับ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ฮะ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ขอถ่ายรูปได้ได้ครับได้โอ้วันนี้ไม่ได้เอาสติกเกอร์มาเลยเสียดายมากเลย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเลยนะครับ
ไม่เหลือเลยไหมเดี๋ยวต้องงานหน้านู่นแล้ว
มีใครมาอีกไหมครับเนี่ย
ไม่มี มีแต่พี่มาด้วยนี่ งานเนี่ย
มาแต่ไหนครับ
มาแต่บ้านแหละ
ออกมาจากบ้านจักโมงอ่ะ
ออกมาเจ็ดโมง วันนี้พระมาด้วยเหรอ
บุรีรัมย์
อะไรครับ อ๋อนี่นะเขาฝากมาให้นี่ อืม เขาจะเทกันตอนไหนนี่
ว่าล้อรถมาครบ
ฮะ รอรถมาครบก่อน
กำลังออกมาจากโมง
จัดช็อตเด็ดให้ชมหน่อยเด้อ
คันนี้
คันนี้เหรอ อันนี้เทอร์โบไหมนี่
นะครับ
เทอร์โบไหม
มีโบ
มีโบไหมคันนี้ คันนี้เครื่องเท่าไหร่คันนี้
นี่
เครื่องอะไร
ฮะ
ร้อยสี่ห้าหกบีครับ
ร้อยสี่ห้า อ๋อ
ตอนนี้เหลือประมาณร้อยแล้วเครื่องหลวมมาแล้ว
<laughs> เครื่องหลวมมาแล้ว เดี๋ยวรอก่อน ที่เทโชว์หน่อยด้วยคันนี้
ได้ครับ
ยกล้อได้ไหม โชว์ฟังเสียงเครื่องก่อนไหมหลวมจริงไหม
หลวมจริงครับหลวมขุดหลวมมาเลย
นี่
เดี๋ยวไปจับช็อตเด็ดในนุ่นดีกว่า
ได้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 
ไฟออกท่อนะ
นี่มาด้วยกันหมดเลยเหรอนี่มาคันเดียวเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยนะ
ใช่ครับ เนี่ยครับข้างหลังเนี่ย
อ๋อ
คันหลัง
ข้างหลังเนี่ยสามสี่คัน
สามสี่คันเนี่ยนะอยู่ไหนกันนี่
อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยครับหมู่บ้านแดงนี่
บ้านโนนปอแดงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ดูในหมู่บ้านนี้สิบกว่าคันหลาย
เขาเทในสนามเต็มนั่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ในสนามก็ทำ
อ๋อ
ปั๊บสนามที่สนามใหม่
ลงไปเลยเด้อไม่ต้องปูเด้อ
ได้ครับโคมีแล้วไม่โคใสขึ้นเลยเนาะแล้วไม่โคใสขึ้นเลย
ฮะ เออไมโครก็มีเด้อกลัวอะไรเนาะ
ตันน่ะ
เออ
หินก็ให้พันตัน
พันตันอ๋อโรงโม่เขาบริจาคเหรอ โอ้พันตันเลยเหรอ
เนี่ยคุณไปซื้อเองก็มากคุณไปซื้อเองเลย
เขาขี้เกียจรอขี้เกียจรอตักก็เลยไปซื้อเอง
ก็รอ ก็รอไม่ไหวก็ไปซื้อเอง
อ๋อ
ออกตังเอง
โอเคโอเคเดี๋ยว bye bye กับคันนี้แล้วกันนะครับ
เกิดมา
พันตันก็โอ้
เยอะอยู่พันตัน
เยอะอะ เต็มสนามเลยแหละ วิ่งงานอยู่ไหนนี่คันนี้
วิ่งอยู่วัดน้ำเขียวครับ
ฮะ
วัดน้ำเขียว
วังน้ำเขียว
ครับอุดมทรัพย์เนี่ย
อ๋ออุดมทรัพย์
ครับ
วัยรุ่นบุรีรัมย์ไปไปวิ่งด้วยเยอะเนาะ
งานดี เหรอ
มามาสี่ห้าคัน
เสียคันอยู่ด้วยกันเลย แมคโครมาจากบุรีรัมย์
แมคโครสองตัว
เอาน้ำไม่ท่วมเหรอแถวนั้นน่ะ
ไม่ท่วมเพราะมันเป็นที่สูงเป็นที่เขาเลย
เห็นในอุโมงค์นั้นท่วมเนี่ยอุโมงค์อะไรน่ะ
อันนั้นอันนั้นมาถึงนั่นนะครับ
อ๋อเหรอ
แค่อุดมทรัพย์เนี่ย
อ๋อ
เรียกวังเขียวลาก เดี๋ยวหลังวันขึ้นไปบนเขาอ่ะ
เขียวหลัง
ไอ้นั้นเรียกอุโมงค์อะไรนะทับลานเหรอ
ของทับลาน
เออทับลานท่วมเนี่ย
อะไรเขาเรียกอะไรเวโรนา
อืม โอเคครับ ทีมงานสายบุญ วิ่งดินเที่ยวเท่าไหร่แถวนั้น
วิ่ง ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
พักแล้วอะเหลือประมาณนี้
มีแต่รถแบบนี้บ่รถประมาณนี้บ่
ครับ มีพวกมาจากบุรีรัมย์ด้วย
ยาง อ๋อ เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ ทีมงานอะไรนะ
โชคลุงเดือนเจริญทรัพย์ครับ
โชคอะไรนะ
โชคลุงเดือนเจริญทรัพย์
โชครุ่งเรืองเจริญทรัพย์นะครับ อืม แสดงว่าวางเครื่องใหม่ดีคันนี้
ครับฟังแต่นานแล้ว
อืม
นี่ครับเขาหายไปขยับรถเขาจะเอาของไปเตะ
ฮะ อ๋อครับโอเคครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ